แนะนำกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้โฟร์วินสภาพดีกันอีกหนึ่งคันครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ก็คือ NISSAN FRONTIER NAVARA สองจุดห้า แอล อี สี่คูณสี่ เป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นท็อปสุด ตัวรถเป็นรถปี สองพันเจ็ด นะครับ รถตัวถังสวยนะครับ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำ ภายนอกเป็นสีเทานะครับ สีเดิมจากโรงงานสีสันสภาพเรียบร้อย เงางามดูสะอาดตามากครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ระบบเกียร์และช่วงล่างก็ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้พร้อมลุยครับ ส่วนรายละเอียดรอบๆคันนะครับ โคมไฟหน้าเป็นของเดิมมาพร้อมกับสปอตไลท์นะครับ สภาพสวยใสไม่มีแตกลายงาไม่เหลือง โคมไฟท้ายก็ยังสภาพใหม่อยู่ครับ บันไดข้างของเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ส่วนกันสาดประตูทั้งสี่บานก็มีมาครบเช่นกัน รวมถึงกันชนท้ายที่เป็นของเดิมของตรงรุ่น หรือแม้แต่เสาอากาศวิทยุก็ยังเป็นของเดิมที่ติดมาจากโรงงาน ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วมาพร้อมกับยางใหม่ดอกสวยๆครับ ส่วนด้านบนกระบะก็มีพื้นปูที่สภาพยังค่อนข้างใหม่ เพราะว่ารถไม่เคยใช้งานบรรทุกหนักครับ พื้นกระบะก็ไม่มีผุตะเข็บทั้งสองฝั่งก็สภาพเดิมๆไม่เคยถูกชนนะครับ ส่วนภายในสภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยสะอาดมากนะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทั้งคัน ตัวเบาะไม่มีแตกไม่มีขาด คอนโซลสภาพก็ยังสวยอยู่อุปกรณ์ต่างๆไม่มีชำรุดแตกหัก คันนี้เป็นรถรุ่นท็อปสุดก็จะมีแอร์แบ็กที่คู่หน้า เบาะด้านหลังก็สภาพสะอาดน่าใช้งานมากๆนะครับ ฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรก แผงประตูทั้งสี่บานก็สภาพสวยเรียบร้อย โดยรวมแล้วภายในก็สภาพสวยไม่โทรมนะครับ ส่วนเลขไมล์รถคันนี้ก็วิ่งมา สองแสนสองหมื่น กว่ากิโลเมตร ระบบไฟฟ้าภายในก็ใช้งานได้ครบครัน แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกมองข้างปรับเลนได้ด้วยไฟฟ้ากระจกหน้าต่างขึ้นลงได้ครบทั้งสี่บาน รวมถึงระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติครับ ระบบเกียร์โฟร์ก็ใช้งานได้ครบนะครับ ลักษณะการใช้งานจะเป็นสวิตช์แบบบิด เมื่อเข้าเกียร์โฟร์แล้วไฟสัญลักษณ์รูปล้อสี่ล้อก็จะขึ้นครบนะครับ เมื่อปลดเป็นขับสองไฟก็จะดับ ส่วนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้า เกียร์ออโต้ ห้า สปีด เครื่องยนต์เดินเรียบเสียงนิ่มเสียงเพราะเครื่องไม่หลวมไม่มีควันหรือไอออกมาจากก้านวัดน้ำมันเครื่อง บริเวณห้องเครื่องก็สวยสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันหยดน้ำมันรั่วซึมคานหน้าเดิมสติกเกอร์อยู่ครบ และสำหรับราคาขายคันนี้ผมก็ตั้งราคาเอาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ กับรถสภาพพร้อมใช้งานเครื่องยนต์ดีระบบเกียร์โฟร์ก็ใช้งานได้ครบใช้งานได้จริง รถมีเล่มทะเบียนและเอกสารถูกต้องครบถ้วนภาษีพรบไม่ขาด ประกันชั้น สอง บวกใช้ได้ถึงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สามารถนัดดูรถได้ทุกวัน พิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพ ส่วนช่องทางการติดต่อกดเข้าไปดูได้ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ